ลองดูดเล่นก่อนมันดูดดูดค่อยดูดแห้งลองดูดหาหมดนั่นให้มันเริ่มดังเลย
ก้อยครับก้อยไก่
บ่ได้กินหยัง
บ่ได้หยังสิ
มาเท่าไรลงมา
เมนูนะครับคือเก่า นะครับกินเรือห่อก็ ให้สมุนนะครับลูกน้อง
เนี่ยให้มัน
ลงไป ลงไป เข้าไปมาอาบน้ำกันนะครับสองมือเลยไม่ได้อาบน้ำพี่น้อง นี่ของมือที่สองมือที่สามนะครับมือที่สามเนี่ยอาบน้ำ อาบน้ำก่อนพี่น้องเย็นสบาย
นั่นนั่นแก้วนี้ว่างกับ
ลองเมืองกิโลดมันบ่ชักบูบูลงโลดดอก อันนี้สุกกับลิบสักกูละเครื่องเด้อนี่เด้อตัวนี้สุก
บรรยากาศทางบ้าน
อะไร
วันนึงนี่เนี่ย
งกพี่ กระเป๋าหนึ่งแก้วอยู่กระเป๋าหนึ่ง
เอา โอ้ยอันนี้ออกซะ ลองเมืองกิโลดมันบ่ชักบูบูลงโลดดอก
กินก่อนต้องพักกันเลยสัก
เออจังหวะนี้ซัก เท่ไร เพียดบานนี่
เนี่ย
ได้ไรเพียดเนี่ยนี่ไหน คักอยู่บ่
ดีดี
มันปวดปวดปวดแล้วได้ไตมัน
มีดีแน่ไหมนี่
ขมบ่
เจียวนี่
มาขมบ่เจ้าสมได้นี่ เบิ่งบานสูตรข่อยได้บาน เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดสูตรข่อยบานเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยว
ทำไม
สูตรข่อยบ่แบบนี้สูตรข่อยบานแต่ว่าตามข่อยบ่คือว่าเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวอยู่แล้ว
เจียวนี่เย็ดใส่หลายเลย เผ็ด
เอา
สูตรได้สูตรได้นะสูตรเงา
สูตรเงา
เนาะแซ่บ
สูตรสิบแปด
ลองมึงก่อนลองมึงเอา อืมโอ้ยนี่เงามึงมองตีครับอ่ะ เงาแซ่บสุดแล้ว อืม มันสิมีความสมนะมันสิแซ่บบานแม่นบ่จัง ผู้มักสมแซ่บเด้เจ้าข่อยมากแบบนี้ข่อย
เอาแม่เอาคนมาสม
ได้ก่อนสิสมกระ
ผู้มาสม
อืม อืมโอ้โห คักๆโลด ทักลองมึง
เอาเอา
ลองแบบนี้มั้งนี่
เอา
เพื่อจะปอแก๊ส
แก๊สเบาๆแล้ว
ผ่านผ่าน
นี่เลยแบบสมดีเด้
ไม่ใช่ตับน้ำเนี่ย
เดี๋ยวมันก็บีบให้ อืมคักฮะ อืม
ยังไง
อยู่ไกลพี่น้องอยู่ไกล
จุกไอ้หัวไอ้บ้านเขาบ่จุกันเด้
ใกล้ไม่เท่าแล้วนี่
อยู่ไกลไม่เท่าอ่ะเท่าประเทศลาว
โจรอยู่บ้านบ่จุเด้โอ้ลองมึงเนี่ยมาเอา นี่มาจุนี่ลองมึงเดี๋ยวมึงตักให้ เอาแบบนี้เลยผมเอาให้แบบนี้เลยเด้ คักๆเลยเด้
ตัวผ้ามันก็จูไก่ติ อืม
สูตรนั่นว่ากันมา
สูตรแต่ว่าสูตรสมผมสูตรสมสูตรผมสูตรสมมันสิแบบคักนะ ผู้มักสมแซ่บอยู่นะผู้มัก คือว่าแล้ว
อืมรสชาติแซ่บไปซื้อได้อีก
ดาไก่
อืมดาดไก่
อืมเนาะ เบิดที่ไป
ดาไก่
บรรยากาศแบบนี้สิบ่เกิดขึ้นได้คันบ่มี
อืม เนี่ย
อย่าว่าเราปลอม
มันก็บ่คิวไว้นั่นว่ะ
ฮะ
บ่คิว
หอยพวกหิวน้ำดีพอ
น้ำบ่สั่ง ก็บ่คิวอ่ะ
พูดพิมพ์เลยสั่ง
เขาขึ้นที่สองนะครับวันนี้ จะคือเก่าพี่น้องได้แค่ดูน่ากินคือเก่า นี่ละอยู่ในกินเฮาหุงเขาคือเก่า มีแผนสำรองเสมอครับแจว ส่วนโทกับก่อนหน่อยมันก็
ชม
เห็ดข้าวจีนะครับข้าวจีกลางภู
แก้วันเจ้าสีขึ้นสีขึ้นเลย
บรรยากาศก็ สุดยอดนะครับ
ระวังไหนคน หมกเขียดเดี๋ยวแบ่งอีกได้หมกเขียดนี่เตือนกัน
นะพี่น้องมัน
เขาพี่น้อยเขา
เขาอีกแล้ว
เกี่ยวล้วน
เอาไปหั่นเถอะ
นี่มาลง
เทลงเอาน้ำที่ก่อนน้ำที่ก่อนจะเข้ามาเทลง
เอาใส่
เด้อบัดนี้เด้อสูงต่ำ
อ่าย้ำอีกย้ำอีกย้ำอีกพี่บัดเออ
เออ
อ่ะ
โอ้นี่มา
แต่อุปูด
เนี่ยเนี่ย
สั่งมาสิเด้อ
เนาะโอ้
เขียดบัด
เออมันไก่กัน
โห
อันนี้สุกกับดิบสักพูดเครื่องเด้อนี่เด้อตัวนี้สุก
บรรยาก บรรยากาศคักบัด
อะไรกันครับ
เอา
อืม
อืม
กระบวงเฮาเด้อทางนั้นเอาไปเด้อ
ของมาโอ้ยร่างหัวมา
กินหมดปันนี้แล้วก็นอน
คำโออู
คำโอ
พีเตอร์บ่ได้ตำบักหุ่ง
คำตะตีคำ
แค่
เนาะมื้อนี้เนาะ
ตะตี
เอาคลิปนี้เอาทันโมโอนกัน
แม่เรา
คำตาเหลือก
ฮะ
เรา
โอ้ยใส่ระเบิดเดี๋ยว
ย่างแกงแกงนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเนี่ยมาแก้ให้ก่อนนี่
อืม
เอ้ยใส่เขียด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยสาหาโอ้โห
โอ้ลงใส่แจวไว้เขียดทั้งพ่อเป็นแมน
พี่น้อง อืม
อย่าบอกมุกอย่าบอกมุก
เอาใส่ข้างเออข้าง
บ่เขียดบ่ได้ใส่แจว
เนาะ
วันนึงนี่นี่
น่าเสีย
มุกพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเราเราเรา
มุก
อืม
ก็เท่า
เอาให้เพิ่นกินก่อนแน่
เราเท้า
หามันมัน
เรียกเขาจะบาก่อนเลย
อืม
นี่ไม่กินแต่มุกเขียนไอ้สาวเนี่ยโอ้ยเฟกไงจะบ่ลงกันบ่กัน
เฮ้ยล่ะอยู่มาหยังเหรอ
โอ้ยคือบ่นขวดบ่แบบนี้มีบ่ บ่ฮู้นะ
อืม
นี่บอกเขาว่าสุกบ่รู้
ว่ายปีสี่สิบครับ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฟังเสียงฟังเสียง
เฮ็ดบ่ได้กระแสคือเอาคนบ่เฮ็ด
อืม เดี๋ยวสิดีก่อน ตัวนี้เขาไม่เห็นเขาไม่กินเราจัง
อืม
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 บุ้ยบ่มีอันนั้นเลย
ผักละ
บ่ได้ใส่แจ่ว
กระดูก กระดูก
อืม
แซ่บสู้
อืม
เนี่ยเสียพวกเขา
เออจอก่อนเนี่ย
มา
ลงใส่แจ่วเว้ย
นั่งเด้อ ทานเด้อเฮาเนาะทานเลยรอด
ปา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 
อ้าว
เอาตามน้องพี่
ตามรักกับผู้แพงแล้วกินก่อน
โอ้ยผมเอาหลายปีเลยเขาอยู่แล้ว
ตอกลาก่อนเนาะ
อู้อย่าเฮ็ดแห้งเด้อบ่พริก
โอ้โห
หวานแห้ง
บ่บ่บ่
เขาแห้งแล้วเมื่อยแห้งเลยเด้
อืม
ครับ
เออ
เนียน
มือดิกูโอ้ยผมแบบ
ที่เด็ดเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยเขียดเนาะ
กันเบาแล้วครับอย่าว่าคุยซ้อม
อืม รอมึง
ติดคือกันอยู่แต่ว่าหักเติมเวลาออกออกในทอวะอย่าติดตลอดเถอะ
ออกมาได้ดิ
โอ้ยผมจะขอดมือมันคืออีกคุณ
โอ้ยหนักแล้วเอาลูกครับ
นกแก๊ส
คุณยังม้อนหูแล้วอยู่
ซื้อวันนี้ใส่อีซังเลย
ใส่บ่ใส่บุกพริก
หมดหลาย
ว่าบ่ต้มอยู่
ลงใส่พริก
คือบ่แบงไม่หันเอียง
ยังอ่ะ
เขียด
นั่นแหละเพิ่นเอาหยังของ นักมากไก่
โอ้โหโย
เฮ็ดบักพริกแห้งหมด
พริกนัวแห้งพริก สังสังกันน้ำปลายังเจ้าวะเนี่ย
เสาร์แล้วนะครับอันนี้เสาร์วันที่สอง นะเดี๋ยวมาเหมือนกันนะครับวันนี้เสาร์วันที่สองเขาจะไปเดินทางไปใส่นะครับ
พี่ครับน้ำฮ้อนอยู่พี่ครับ
เสาร์วันที่สองถึงจะอาบน้ำ ขอหน่อยว่าบ่
บ่ครับ
ขอหน่อยว่าแต่ผมจะอาบน้ำกลางผ้า ผ้าไปมึงบรรยากาศทั้งลาง น้ำหน่อยนะครับ อืมบรรยากาศบรรยากาศทางไปของน้ำพ่อครับ
นี่ครับตั้งไว้ข้างหน้า
บรรยากาศ บ่อยอยู่ร้านอยู่ บรรยากาศ อยู่ร้าน
เดี๋ยวสิยาไปหอนะครับเปลี่ยนใจบาปดีกว่า
อืม หน้าฟ้านะครับอืม ถึงก็ทางไปอาบน้ำพ่อเนี่ย ทางลงของน้ำพ่อไป โอ้ลงไป ลงลงไป มึงควบสวยงามเลยพี่น้อง ซ่อนไว้นะครับ โอ้ พี่น้องอาบน้ำกัน อาบไปเยอะ
อาบน้ำครับ
น้ำกินน้ำเสร็จก็ผมมาหาอย่างนี้นะครับ อาบได้น้ำ เอออ้วนทำเจ็ด
พูน
เรื่องหมด
เออ
น้ำอยู่นี่นะครับ ไหลไหลจะสีตลอดนะครับมึงเนี่ย นี่คนตรงไหลนะครับ นี่ คือว่า เป็นน้ำสะอาดนะครับ แต่ห้องกับหัวสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์บัวแต่ว่า มึงเดือดใช้ตามึงเดือดกินมึงเดือดรสชาติ คือว่ากินได้สะอาดเลยนะครับบ่มีค่ะ บ่มีแบบตะกอนบ่มีหยังเลยนะครับ คือว่าสะอาดจริงเลยนะครับใสจริงๆเลยนะครับ เนี่ยน้ำกินน้ำใส่ก็ได้แต่จุดนี้นะครับ นอกจากน้ำอาบก็เข้ากระเฮ็ด กระดานทิ้งเลย ไว้ตรงน้ำไว้ใส่นะครับ นี่ในจุดนี้ เข้าไปมาอาบน้ำกันนะครับสองมือนะบ่ได้อาบน้ำพี่น้อง นี่ของมือที่สองมือที่สามนะครับมือที่สามเนี่ยอาบน้ำนะเดี๋ยวอาบน้ำกันพี่น้องสาม เข้าเดินทางมาสองมือ สามมือสองคืนแล้วนะครับนี่คืนที่สามเดี๋ยวกลายเป็นห้องอยู่อีกมือหนึ่งเป็น สาม คืนสี่วันนะครับอาบน้ำพี่น้อง อาบน้ำก่อนพี่น้องเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกัน อืมหลอกเขานะครับหลังจากทีมงาน ผ่านแค่กับโผมา ไปประมาณหาชั่วโมงสี่ชั่วโมงหาชั่วโมง
ที่สองตั้งหนึ่ง
มันพนักกันมานะลุ้นว่าจะได้ยังครับ หวานเนอะ
มันเริ่มเลยนะ
ตัวเตะแต่กันดม มัน
จังงามบ่นั่น
แต่ก็ให้แล้ว
โอ้นายฟิตฟิตฟิตช่วยกันอยู่นี่
ทุกฝ่าย
หวานโม
จอดมันครับพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนี้จะปน
โอ้โหเรื่องเหอะ
ประมาณ ลองดูดเล่นก่อนมันดูดดูดค่อยดูดแห้งลองดูดหาหมดนั่นให้มันเริ่มดังเลยให้มัน
อาจังว่าเอามือเขาไปไกลๆกว่านั้นอีกบ่เออบ่มือคัดไว้
อ่า บ้านนี้ บ่ตัวตัวนี้คำดังค่อยแห้งเอานี่เอาเอานี่นี่
โอ
ใส่แบบนี้
้ห้าแค่เดียว
เอาหาเสียง
โอ้
เสียงเสียง
อิหยังอะหำมันสุกแล้วมันย่อออกมา
สูดออกสูดเขาเอา
ตักบ่ให้ใส่บ่มักเลย ตาดีก็ได้
ดังดังแล้วเลยนั่น ดูดค่อยดูดแห้ง
โอ้ นี่
เอาไปใส่
ขั้นแทนอย่างนี้ขั้นแทน
ก้อยครับก้อยไก่
ขาดสมอะไรเนาะคนนี้เนาะ
อาจจะบ่ได้
มักสมกัน เออ
สมออกนะ
มูหูละมูมักมามักน้ำ
อืม
<laughs> ส่งไปก่อน
ส่งไปก่อน
มันบ่มีหอนกไว้บินมาจ้ะ
อืมลาบไก่ก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
อย่างอย่างก้อยอย่างก้อย
อย่างก้อยคน เครื่องสุกเครื่องดิบ
สำลาสำลา
อืมเขาห้องไว้เลย
อืมก็เออมาอย่างนั้น
สำลา
ลา
มีเดียมเลยภาษากลาง
มีแม่
ทำไมภาษากลางบ่มีเดียมเลยภาษาฝรั่งบ่จัก
อืม ด่วนกินเนี่ยคือมันนะคักเครื่องเรียนเลย
เอาซิมึง
บรรยากาศกินข้าวเที่ยงคืนที่สองมื้อที่สามนะครับ นะพี่น้องคือเก่ากินข้าวเจียว
ยังอยู่บ่
กินมา
หนูกับหนูตัวเก่าเนี่ยย่างไปย่างมาอยู่นี่ละ
อยู่ในเขตลาวคือเก่า ยายคนนี้ก็ได้ก่อน
เออยังอยู่ของเก่านะครับวันนี้นะครับ
ยายไปเลยบ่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 ต้องสนอะไรนะ
ได้กูความกว่านี้แล้ว
จะมือขึ้นสองนะครับเดี๋ยวห้อย
บ่ต้องสนว่าใบไม้นะยายไปรถ
ย้ายนะครับน่าจะย้ายไปจุดนั้น
ถึงกัน อืม
ใบใหม่ออกไปถึงเราก็ได้ด้วย
นะครับ
เออ
ผู้พานะครับผม
ถึงไปรถเอาไปคู่รถต้มลาบต้มก้อยต้มก้อยไปเลย
ครับ ระยะทางประมาณสองสามกิโลนะครับ
แกงก้อยแกงก้อยไปเลยคู่กันไปเลย
เดินเท้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะกินเขาก่อนนะครับก่อนจะออกเดินทางนะพี่น้อง
สุกดิบคนละฟังนะเฮ็ดไปคนละฟังนะ
บัวตาหมาแล้วคนนะครับเมื่อยหมดนะครับคุณมาก็นอนในดีละลาดอยู่
เออปันนี่ดึงกันเบิดหลัง
นะเดี๋ยวขออนุญาตกินเขาก่อนนะพี่น้อง
ทำไมไปตั้งแต่ทำไมไม่ยาก อืม ตอนพ่อกับมาห้าที
ถอยหลังถอยหลังลง
มามากินเขากันพี่น้องบัน
อันสั้น
นี่ครับ
ตัวเก่าเนาะตัวเก่า
นี่เขาเดินทางมากัน หาคนนะครับ
จะเงินบ่ล่ะ
หาสิบพอดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่นี่นี่
เออตัวน้องหาเพื่อ
เก้าสิบนะ
ได้ได้
โอ้
ไหนเราทำกันอยู่บ่บ่
นี่
ปนปน
ปนปน
ตัวนี้
อืม
มันตัวสองถ้วยนะพ่อใหญ่
นั่ง นั่งแล้วบอกคำนี้ละ
เออ
อืม
เออ
โอ้โหแดงมากครับยัง
ให้เรา เอาไปต้องหา
มาปุ๊บปุ๊บมา เข้ามาเข้ามา
วันนี้ลาบนก
สักแข่งเลยคือเรามือที่สอง
ก่อนไปลาบนกก่อน
แม่น หมูเมื่อพุ่นละ
อันไหนมือเนี่ยท่าแปลงวันนี้อาบน้ำท่าแปลงกัน
ถ้าแบ่งแบ่งมันแบ่งคนบ่
เออ เอาเอาเอา
อ่ะกินกินกินบัด
อืม
ถ้าที่เขายังบ่อยู่ได้แปลก
เอาท่าบ่
อันแดง
เมนูนะครับคือเรา
ไก่ตัวนี้สุกข้างนี้สุกมันดิบ
บ่ได้เอาให้เพิ่นบ่
มันลวงมันลวง
กัน
ทำแล้วประกัน
เหรอ ว่ามันเป็น
ไม่เห็นไหม
ไปลวงบ่ลวง
จำเจียวได้ไหม
คือหมูตัวเก่าเมื่อวานบ่ตัวหมู
มาครับ บ่ได้
กินหยัง
บ่ได้ยังที
มาเท่าไรลงมาแล้วก็ลงมาครับนี่
เราก็ใช่เราเราห้องก็รีบเราวะ
อืมเนาะ เปา
ย่างบ่ได้นะ
เปาเฮาเฮ้ยครับ
มันยังหอที่นอน
อืมปนกัน ไปปนนี่ละ ใส่มันไปนาเลย
หัวแป้นละวัน
บ่ผ่านเนี่ยเราผ่านกับปู่ทั้งนี้ว่าอยู่แถวนี้แถวบ้านหมอ
เขาว่า
ผ่านเนาะ
น้องอยู่อยู่ด้วยโอ้
ฟังครับเอา
มันโตอยู่มา
จะเข้า
แต่ว่าเสียงเบาเสียงหยังนั่น คนซ้อนน่ะ ฟังเสียงเบาแต่หากินสิเป็นทางอัตตปือ
บ่อันนี้ก็พลาด บ่คันบ่เอาบ่ได้ก็พลาดไป
อย่างน้อยก็หาทำแหหาทำ
นะครับกินเรือห่อก็ ให้สมุนนะครับลูกน้อง
ทำหน้าผาทำ
เอาหมกไล่
วันนี้ละจะพาเขาหาอยู่หากิน
ลงลงลงที่นอนดินเหลืองๆเนาะอยู่ลมเหมือนเนาะ
เดี๋ยวไหนมั้ง
กินแค่นี้ก็อยู่แล้วได้ไหมน้อง กินก็ละปั่นก็ละปั่นนี่ละ
ต้องปากดำมาดิ
เขาไปปีนั้น
ปากดำแล้วก็
กินยิ้มร้านกับขี้ข้าน
อีไล่เดี๋ยวค่อยเจียอีไล่ก็ได้
เขาว่าเล่นเล่นเล่นขั้วใหญ่ไปอยู่หุ่นละคันหูทำมันคือเป็นเป็นน้ำพาอยู่หุ่นโดดเทนหรอ
กินก็จำนึงกินก็ นะเดี๋ยวเขาจะย้ายทับนะครับไปอยู่แต้มแหล่งอื่นนะครับนี่คืนที่สาม พี่น้องเดี๋ยวเขาจะเก็บของเราเดินทาง
เราจะไปขึ้นที่สี่ให้เอาบนไปน้ำนั่น
เมื่อต้องเมื่อต้องแทงดีเลยล่ะ
โอ้ย
ให้น้ำไปเขาจะเก็บถังนี่
เอ้ย
นั่น
โอ้ยไปซองซื้อก็ยังเสียดยาแล้วนั่นน่ะ
นี่
เออนั่นมันเห็นหมองเหยียบอยู่นั่น
หายังกันนี่หายังกัน
นี่ใช้เหยียบไหมลงไปนี่นี่ปวดขาเลยเนี่ย
นี่อยู่ใต้นี่
เออ
นี่อยู่บ้างนี่
เออใกล้นี่เรานี่
โอ้ก็ลงได้โลละ
ลงไปลงไปลงไปนี่เขา
ตอนนี้เวลาสี่โมงสี่สิบสองแล้วนะพี่น้อง กระรอกเต็มต้นเลย แต่คนมาจะใส่คน เต้นน้องน้องน้องเน่งเต็มอยู่ แต่เสียงอีโตยังนะพี่น้องบอกหูลัก ออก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 อยู่ นี่ เดี๋ยวจะมึงโตกันพี่น้องว่าโตยัง ห้องอยู่ตรงหัวจันทร์นะ ตัวยังนี่ จ้องกันเดี๋ยวทั้งสองคน